สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody นะครับ <laughs> และนี่เรากำลังจะลุยกันที่น้ำตกอีกแล้วทุกคน อันนี้ก็ยังอยู่ในเกาะช้างอยู่นะครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งน้ำตกที่ อันนี้เจ้าหน้าที่อุทยานเขาแนะนำมา แล้วก็มุกก็เหมือนเคยเห็น แล้วบอกว่ามันสวยกว่าน้ำตกทานมยมที่ทุกคนเคยเห็น
แต่เห็นคนในไอจีเขาไปมา
นี่นี่ดูป้ายดูป้ายก่อนให้ดูป้ายก่อน อันนี้คือเกาะช้างทั้งเกาะเลยนะครับ คือเราจะเดินตั้งแต่อ่า ตรงนี้นี่เราอยู่คลองพลูน้ำตกคลองพลูนะครับ
เราก็จะเดินไปทะลุไปประมาณถึงกาญจนบุรี
แล้วก็เออ ใช่ คือทะลุออกมาเนี่ยไปที่เราไปคืออะไรวะเนี่ยอ่ะมีที่จอดรถอยู่ ขอแวะก่อน โอ้ แล้วก็มีคนไปเรียงหิน ที่เราผ้าออกเหรอ <laughs> เอามือถือมาไหมหรือว่าเอาอันนี้หนึ่งสองสามแค่ ไหลไป โอ๊ย ใครที่ดูช่องเราตอนเที่ยวเริ่มเห็นบรรยากาศไปที่บ่อยๆแล้วบอกมึงเดินอย่างนี้บ่อยจังวะไปฮะ
ไอ้ เมียวเมียวยิง
อ๋อนักสาวเสือ เสือเป็นไง เสือไม่สบาย
เสือ เสือแด่
เลาะริมน้ำไปอ่ะ เดินต่อไป เดินกันต่อไปกี่เมตรแล้วที่เราว่า
ที่รักหนูรู้แล้วทำคลิปไปนี่กันดีกว่า
ฮะ
ตั้งกล้องใช่ปะ
อืม
แล้วก็วิ่งไป
แล้วก็เดินแล้วก็เออโอเค
แล้วก็ตัดเพลง
พอถึงจุดหนึ่งของชีวิต เราจะเริ่มไม่อยากวุ่นวายกับใคร ชอบใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำแต่งานหาแต่เงิน มิตรภาพไม่ต้องมีเยอะ เอาแต่คนที่รักเราก็พอ แบบนี้แหละสบายใจดี
เรามาโชคดีด้วยวันนี้ถือว่าเราไม่เฟลเพราะฝนไม่ตกแล้วก็มีน้ำเราจะมาดูนะครับว่าต้นน้ำของคลองพูเนี่ยเป็นอย่างไร
แล้วเราก็ไป
มันสดชื่นอ่ะที่นี่ก็มีปลาพวงเหมือนกันอู้รักอเด
ตรงนี้ก็เล่นได้นะ
ใช่ โอ้โหมองไม่เห็นเลยว่ะ อ๋อเห็นละ มีปลาด้วยทุกคน เฮ้ยดีอ่ะ
พี่อยากเล่นตรงนี้ไหมล่ะ
มันสีมันสว่างกว่าน้ำตกพิวเนาะน้ำตกพิวสีมันจะตุ่นๆกว่าขึ้นไปอีกสิแล้วค่อยลงลงมาไงไหลตามน้ำมาไม่ได้เหรอ
ไหลตามน้ำมา ใช้คำว่าไหล
<laughs> เฮ้ยแต่น้ำสีเริ่มสวยแล้วนะ เราไม่เจอปลาที่น้ำตกพิวแต่เรามาเจอที่ คลองปู เจอปลาแล้ว ดีอ่ะ แล้วปลาไม่กลัวคนเลย มันก็อยู่งั้นอะ แบบชิวๆ แต่รู้สึกสีมันสว่างกว่านะ
อ่ะ
อืม สีมันสว่างกว่าน้ำตกผิว น้ำตกผิวสีมันจะดำๆไปอีกครับ วันนี้เราพอมีเวลาอยู่ จริงๆแล้ววันนี้เราต้องกลับแล้วนะครับ แต่ว่ามุกมันไม่ไหวไง มันอยากอยู่ต่อไง มันก็เลยไปจองที่พักอีกที่หนึ่งเรียบร้อย อู้
โอ้
เริ่มสวยแล้ว
นี่อ่ะ
ทุกคน เริ่มสวยแล้ว สวยงามมาก สวยจัดเลยที่รัก อันนี้คือ ฉันต้องจุ่มน้ำแล้วใช่ไหม อุ้ย เย็น โอ้ อืม ห้ามเล่นน้ำโดยลำพัง แต่ว่ามาคนเดียวไม่ได้นะครับ มาคนเดียวเจ้าที่อาจจะไม่ให้เล่นน้ำ ไอ้ต้องเป็นน้ำตกที่คนมีคู่มาเท่านั้น ท่านนะ ดูทำหน้า เดี๋ยวก็ตกตกเขา อ๋อ มันให้ขึ้นไปอีกนู่นเลยนะให้รัก เออ เราอยากไปอยู่ตรงหัวน้ำตกเลย ได้ปะให้รักไหวปะ
ไหว
เราจะไปให้สุดนะทุกคน
หนูก็ไปกับพี่เนี่ยแหละ หนูไม่เหนื่อยหรอกเออกลัว
อุ้ย คนดูหน้ามันดิ งูเกี่ยวหัวจิ้งจก เราจะมีโอกาสเจอที่นี่ใช่ไหม จะเจอจริงเหรอ ขึ้นป้ายอย่างงี้แปลว่ามันเยอะแน่เลย เป็นงูที่มีพิษอ่อนมาก
มีพิษอ่อน ว้าว
สวยมาก ทุกคน เชี่ย โอ้โห สวย สวยเลย โอ้ สวยมาก ทุกคน สวยมาก โอ้โห แค่แต่คนเต็มไปนะ โอ้โห ทุกคนสวยมาก สวยจริง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนกล้องแล้ว เราจะลงไปข้างล่างกัน
ปลาตอด
ใช่ มันต่อค่ะหนึ่งต่อค่ะไม่ต้องกลัว
ไม่ชอบ
มันไม่ไปทำอะไรหรอกให้เรา
เออหนูไม่ชอบอ่ะ
มันแค่ต่อธรรมดา ทุกคนยิ่งใกล้ไปเรื่อยแม่งยิ่งสวย แค่ต้องขวาอีก ใช่ นั่นแหละ แล้วสามอะไรนะ พร้อมยัง หนาวมาก โอ้ยหนาว อุ้ยหนาว หนาว อุ้ยหนาว หนาวมาก
บุ้ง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  หนาวเลยพี่
ก่อนแน่นๆเคยขึ้นมาอีก โอเค แน่นๆไปแล้ว เหมือนในหนังเลย มันลึกมากเลยมันน่ะ ลึกลึกลึก อย่าหาไป มันลื่นจัด ลื่นอ่ะ โอ้ย เหนื่อยไหม ไม่ได้แกล้งนะเว้ย ไม่จริง ถ้านี้กูถึงไหม สู้ๆนะครับทุกคน ใครที่มาที่นี่บอกเลยว่า อยู่ได้นานๆ แต่ข้อเสียคือ มาก โคตรลื่นเลยไม่ มันเป็นตะไคร่เว้ย ตะไคร่ มันเลยแบบว่า เปียกไง เป็นไงบ้างครับ
เย็น
เย็นแหละ
เย็นเต็ก
เจ้าของเดียว
ตะโกน้ำ
เออ
เอาเรียกเหรอ กล้องเป็นฝ้าแล้ว
เหรอ
มันเย็นจัด
ไป ไปแล้ว อุ้ยแล้วตัวอะไรไม่รู้ว่าเต็มมือเลยดูดิ
อุ้ยปีน
จริงเหรอ